ผมมีเรื่องอยากจะเล่าให้พี่น้องประชาชนฟัง มีโรงพักแห่งหนึ่งนะครับในจังหวัดปทุมธานี นะครับ เขาเรียกโรงพักเนี่ยชื่อโรงพักนะ เอาเป็นว่าผมไม่เอ่ยชื่อโรงพักตรงๆแต่ผมให้พูดให้ฟังว่าโรงพักนี้ ชื่อโรงพัก ไม่ตรงอ่ะ อ่าเอางี้มานะครับไปโรงพักที่ไม่ตรง นะพี่น้องประชาชนคิดเองแล้วกันในจังหวัดปทุมธานีมีโรงพักไหนที่ชื่อไม่ตรงบ้างนะ นะผมบอกให้เลย ไม่ใช่ธัญบุรีนะไม่ใช่คลองหลวงไม่ใช่ปทุมธาไม่ใช่เมืองปทุมธานีไม่ใช่ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์เอาว่าเป็นโรงพักที่ชื่อไม่ตรงอ่ะนะครับนะพี่น้องประชาชนไปคิดเอง พี่น้องตำรวจข้าราชการตำรวจทั่วประเทศต้องฟัง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งสุขต้องฟังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องฟังนะครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งต้องฟัง แล้วก็พี่น้องประชาชนคนในประเทศทั่วโลกต้องฟัง ผู้กำกับโรงพักไม่ตรงเนี่ยนะครับ มีการจ้างพริตตี้ มา ห้าพัน บาทต่อคนนะครับ ในแต่ละวัน เพื่อมาชงเหล้า และตัวผู้กำกับเนี่ยชวนลูกน้องในห้องสืบสวน เล่นไพ่สามกอง เรามีหลักฐานนะครับเป็นพริตตี้ ที่มาชงเหล้า แล้วก็บอกได้เลยว่าพริตตี้ที่มาชงเหล้าเนี่ยผัวเขาเนี่ยจะเอามีดฟันคอผู้กำกับโรงพักไม่ตรงด้วยเพราะว่า เอาเมียเขามาชงเหล้าตอนกลางคืนนะซึ่ง มีการเล่นไพ่สามกองทุกวันในโรงพักไม่ตรง พี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่า ผู้กำกับคนนี้เป็นเด็กของ อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ อักษรย่อชอช้างนะครับ ที่สำคัญคือเป็นรุ่นท็อป ในวงการตำรวจปัจจุบันนี้ ในโรงพักไม่ตรงนี้นะครับมีคดีฉ้อโกงมีคดีข่มขืนมีคดีล่วงละเมิดทางเพศมีคดีที่เกี่ยวกับพยายามฆ่ามีคดีสารพัดคดีนะครับผมจะเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังนะครับว่า ทำไมผมถึงออกมาพูดในวันนี้ เริ่มต้น ผู้ต้องหาคนนี้ เป็นเด็กของตำรวจเป็นเจ้าของผับนะครับเป็นเจ้าของผับ ส่งเสียเลี้ยงดูตำรวจในโรงพักแห่งนี้ชุดสืบสวน นะของโรงพักไม่ตรงนะครับ แล้วผมจะเรียนพี่น้องประชาชนทราบนะครับว่า พอมีความสนิทสนมเอาเงินทองให้กับโรงพักไม่ตรงชุดสืบสวนของโรงพักไม่ตรงใช้เนี่ยนะครับ มีคดีพยายามฆ่าเมื่อสี่ปีที่แล้วนะครับ พยายามฆ่าเมื่อสี่ปีที่แล้วนะ ก็ปรากฏว่าคดียังไม่ไปสู่ศาลเลยไอ้โรงพักไม่ตรงนี้เอาสำนวนไปซ่อนนะครับ เรื่องที่สอง มีคดี ล่วงละเมิดทางเพศพริตตี้ โดยเอาปืนนะครับบังคับพริตตี้ โดยมีใช้การ์ดของตัวเองสามคนคุมพริตตี้ไปโรงแรม ในพื้นที่โรงพักไม่ตรงนะครับ เรื่องผ่านมาหนึ่งปีคดียังไม่มีการสอบสวนยังไม่มีการเอาผิดกับไอเด็กตำรวจคนนี้เลยไอเด็กตำรวจเหี้ยๆคนนี้เลยนะเรื่องที่สาม นะครับ มีคดีเกี่ยวกับเรื่องของการฉ้อโกงเงินพริตตี้จำนวนมากกว่าสิบห้าคน นะครับโดยพริตตี้เหล่านี้ไปแจ้งความที่โรงพักไม่ตรงนี้กับพนักงานสอบสวนปรากฏว่าพนักงานสอบสวน ไม่รับคดีครับทำเป็นบันทึกประจำวันเกี่ยวกับหลักฐานให้พริตตี้เหล่านี้ แล้วก็เกลี้ยกล่อมให้พริตตี้เหล่านี้รับเช็คจากเด็กเหี้ยตำรวจคนนี้ที่เป็นเจ้าของผับนะครับเสร็จแล้วยังไม่พอเช็คใบนี้เป็นเช็คของเมียไอเด็กเหี้ยตำรวจนะแล้วก็ให้ผัวมันเซ็นแทน พี่น้องประชาชนคิดดูครับเช็คเป็นเช็คของเมียให้ผัวเซ็นแทนสุดท้ายพอพริตตี้เอาเงินไปขึ้นเงินเช็ค คืนครับเพราะว่า ลายเซ็นไม่ตรงกับเจ้าของบัญชี พนักงานสอบสวนก็ไม่มีการดำเนินการใดทั้งสิ้นผ่านระยะเวลามาเท่ากับหนึ่งปีเหมือนกัน ผู้เสียหายก็ไปแจ้งความเป็นครั้งที่สาม นะครับครั้งที่สามนะครับครั้งที่หนึ่ง แจ้งเรื่องฉ้อโกง นะไปเกลี้ยกล่อมให้เขาลงประจำวันเป็นหลักฐานแล้วก็ให้ไอเด็กเหี้ยตำรวจตีเช็คมาให้ใบหนึ่ง เช็คเด้งเอาไปแจ้งความครั้งที่สองนะครับตำรวจไม่ ไม่ดำเนินการ เอาคดีไปซ่อนอีก ครั้งที่สามไปอีกไปตามแจ้งความอีกว่าทำไม เช็คเด้งเนี่ยแล้วก็ มาแจ้งความเพิ่มเนี่ยพนักงานสอบสวนคนที่สามก็แม่งเอาคดีไปดองไว้อีกไอ้โรงพักเฮียเนี่ยนะ พอสุดท้ายมาคดีที่สี่ คนก็ไปแจ้งความเพิ่มอีกแล้วสุดท้ายไปตามคดีไปตามคดีนี่แหละไก่ผู้กำกับโรงพักไม่ตรงนี่แหละ ปรากฏไอ้ผู้กำกับโรงพักไม่ตรงบอกว่าไงรู้ครับ ไม่มีคดีในโรงพักผม ไม่มีคดีโรงพักผมไม่มีพนักงานสอบสวนชื่อนี้ไม่มี สุดท้ายแม่ง พออีกสองวันเราหลักฐานไปให้ดู ยอมรับว่า เดี๋ยวจะเร่งดำเนินการให้ จากไม่มีนะครับมาเป็นเดี๋ยวเร่งดำเนินการให้ สุดท้ายเนี่ย ไปออกหมายจับ ออกหมายจับ หาตัวไม่เจอทั้งที่แม่งไอ้เหี้ยเด็กตำรวจเนี่ยมันอยู่บ้านที่กูอยู่บ้านที่ที่มันพักอยู่ทุกวัน นะ เมื่อวานเนี่ย เราให้ไปจับ ไปเจอตัวแม่งก็ไม่จับ คุยเจรจากันอยู่ห้องสืบไอ้ชุดสืบนี่แหละไปเจรจานะไปเจรจากันกับไอ้ผู้ต้องหาเด็กเหี้ยตำรวจเนี่ยนะที่เป็นเด็กตำรวจเนี่ย ก็สุดท้ายไม่จับ แม่งก็ทำหลังทำปาหีให้คนไปเฝ้าสี่ทุ่มครึ่งไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยตำรวจคนเนี้ยออกมาเล่นกีตาร์แดกเหล้าอยู่หน้าบ้านตำรวจไปเจอแม่งก็ไม่จับ นะสุดท้ายตอนเช้าเนี่ยเอาตำรวจไปเฝ้าแล้วก็ไปอ้างหมายค้น แล้วก็สุดท้ายเป็นไงสุดท้ายก็คือว่า พอไปค้นแม่งไม่เจอมันบอกว่าหลบหนีไปหลังบ้านไปละอ่า พอกลางวัน ไอ้เหี้ย มันอ้างว่าแม่งมามอบตัว อ่ามามอบตัว แต่ในในบันทึกจับกุมมันเขียนว่าจับกุมตามหมาย ความระยำอับปีแค่ไหนพอมอบตัวเสร็จปุ๊บแม่งปล่อยเลย นี่คือความจันไรของไอ้เหี้ยเด็กตำรวจคนเนี้ยมีคดีแม่งตั้งแต่ล่วงละเมิดทางเพศ มีอาวุธปืนพกปืนติดตัวตลอดเวลาตำรวจแม่งไม่กล้าค้นรถมันหรอกเพราะอะไรกลัวเจองูเห่าไอ้เหี้ยตำรวจเหี้ยๆอย่างเงี้ย เราจะปล่อยให้แม่งอยู่ได้ยังไงในโรงพักไม่ตรงแห่งนี้ ผู้กำกับแม่งเล่นไพ่สามกองทุกวันกับไอ้ชุดสืบสวนพอมึงสั่งชุดสืบสวนไปลูกพี่กูแม่งเล่นสามกองแพ้กูสุดท้ายให้ชุดสืบสวนไปตามจับรถที่แม่ง เขาเรียกเลี่ยงภาษีพอจับรถด้วยได้ปุ๊บในภาคหนึ่งนี่มีรถเลี่ยงภาษีจำนวนมากรู้ว่าตรงไหนต้องต้องไปจับพอจับเสร็จเอามารีดเงินและปล่อยแล้วก็เอาตังมาให้ลูกพี่เอามาเล่นสามกองต่อทุกวันจ้างพริตตี้วันละห้าพันเนี่ยพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าถ้าเราปล่อยโรงพักจันไรแบบเนี้ยที่ขีดขึ้นป้ายเลยว่าโรงพักที่รับใช้พี่น้องประชาชนแต่กลับกลายเป็นว่าโรงพักนี้ผู้กำกับแม่งคนปัจจุบันเนี่ยเด็ก รองผู้รองรองผู้รองผบตรอดีตรองผบตรชอช้างเนี่ยนะครับเล่นไพ่สามกองโดยให้พริตตี้มาชงเหล้าทุกวันวันละห้าพันพี่น้องประชาชน นะครับ แล้วแม่งเล่นสามกองกันทุกวันในโรงพักนะครับพี่น้องประชาชนไม่ได้เล่นนอกโรงพักนะไม่ได้เล่นที่บ้านเล่นในห้องสืบสวนของโรงพัก โรงพักไม่ตรงเนี่ยทุกวัน พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าประเทศไทยมันไม่ชิบหายยังไงสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่กันยังไงในเมื่อผู้กำกับโรงพักที่เป็นเด็กของอดีตรองผบตรเป็นนายเวรอดีตรองผบตรแม่งได้ดิบได้ดีในการแต่งตั้งโยกย้ายมาเป็นผู้กำกับโรงพักเกรดเอของภาคหนึ่งที่เป็นโรงพักไม่ตรงแล้วมาเล่นการพนันกับลูกน้องทุกวันเล่นไพ่สามกองทุกวัน จ้างพริตตี้มาชงเหล้าทุกวันในการเล่นคดีความต่างๆที่มีการเกิดขึ้นคดีฉ้อโกงนะครับของผมเอง พนักงานอัยการส่งสำนวนกลับคืนมาให้พนักงานสอบสวนไปสอบเพิ่มเติม ผู้ต้องหาเป็นกตรโรงพักกตรโรงพักจังหวัดสมุทรปราการนะปรากฏว่าไอ้โรงพักไม่ตรงเนี่ยเอาคดีผมดองไว้แม่งปีนึงนะยังไม่ทำเลยมันยังไม่ส่งไปให้อัยการเลย อันนี้คือความจันไรอัปปีของขบวนการทั้งพนักงานสอบสวนทั้งชุดสืบสวนทั้งผู้กำกับจันไรทั้งโรงพักไหมที่แม่งประชาชนทั้งประเทศ ฝากความหวังไว้กับพวกมึงเนี่ยและเฮี้ยไม่เฮี้ยคิดดูนะวันนี้เนี่ยมีคดีฉ้อโกงแชร์ออนไลน์ สองปีแล้วไอ้โรงพักไม่ตรงเนี่ยไม่จับ สืบภาคหนึ่งไปจับมาส่งให้โรงพักไม่ตรง พี่น้องประชาชนคิดดูดิว่าโรงพักมึงวันๆเล่นแต่การพนันกันเล่นแต่ไพ่สามกองกันเอาพริตตี้มาชงเหล้ากันทั้งวันทั้งคืนประเทศไทยไม่ชิบหายยังไงถ้ามีสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่บรรลัยยังไงถ้ามามีโรงพักไม่ตรงแบบนี้ผมถามพี่น้องประชาชนเลยว่าจะอยู่กันยังไงถ้าโรงพักไม่ตรงเป็นแบบนี้ อ่าผมถามหน่อย